สบายดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องศักดิ์สร้างความสุขนะครับ <laughs> คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ ที่ไอคอนสยามนำอยู่ชั้นบนนะครับ เรามาดูว่าจะมีคนเยอะแค่ไหนและมีงานอะไรเป็นวงอะไรไปดูไปชมกันเลยไป อันนี้เราก็จะขึ้นลิฟต์ขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะออกจากลิฟต์มาแล้วก็เข้าไปในงานเลยครับ โอ้โห คนเยอะมากครับ มีแต่สาวๆ มีแต่ผู้หญิงครับ นี่ก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะเป็นวงทางเกาหลีนี่แหละครับ แต่ผมไม่ค่อยจำชื่อวงสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ คนเยอะมากนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นตอนที่เขายับย้ายกันกันออกจากงานแล้วนะครับ แล้วผมก็มาเดินเล่นแวะถ่ายรูปแถวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกที่ยอดฮิตที่ใครเข้าห้างก็ต้องได้มาแวะถ่ายรูป อันก็จะเป็นเวทีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโรงหนังนะครับ แล้วก็ซ้ำทั้งเป็นเวทีจัดแสดงคอนเสิร์ตต่างๆด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นชั้นร้านอาหารหมดเลยครับ ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นโรงหนัง ชั้นแสดงคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ นี่คนก็ทยอยกันออกจากงานแล้วนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนแรกนี่โหอัดแน่นเลยครับ อ่าผมก็ทำงานอยู่ชั้นล่างนะครับ อันนั้นก็จะเป็นคาเฟ่สตาร์บัคนะครับ ผมก็ทำงานอยู่ชั้นล่างนะครับอันนี้ผมวันนี้เลิกงานก็เลยเห็นมีงานก็เลยขึ้นมาแวะ เดินเล่นสักหน่อยก่อนกลับห้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย